โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับจะเป็นคลิปพูดถึงข้อมูลที่หลุดออกมานะครับ ในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับฉลองครบรอบครึ่งปีของเกม 7 บาปนะครับสำหรับข้อมูลที่หลุดออกมานะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นแล้วนะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมีคนพูดถึงกันเยอะมากๆครับ จะเป็นอะไรนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่รู้เนี่ยก็ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ นั่นก็คือ meliodas Lost vayne นั่นเองครับ จะเป็นคำภาษาอังกฤษเลยของ global นะครับ นั่นก็คือ Half Anniversary นะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าข้อมูลอันนี้ต้นตอรู้สึกว่ามันจะมีคนเขาเอาข้อมูลมาปล่อยใน Discord ของพวกต่างชาตินะครับ และข้อมูลที่หลุดออกมาไม่ใช่มีแค่ดัสลอสเวนนะครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นดัสลอสเวนใช่ไหมอย่างที่2เนี่ยจะเป็น skill card ของตัวละครเมลิโอดัสมารเขียวครับ แล้วก็อย่างที่3นะครับจะเป็นแบนเนอร์ของเดลิเอลิที่กำลังจะ Update เข้ามาในวันนี้ครับ ซึ่งทั้ง 3 อันนี้มันได้มี Update เข้ามาพร้อมกันเลยนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าตัวละครที่กำลังจะเข้าต่อไปนะครับ ในไม่ช้าในกิจกรรมครบรอบครึ่งปีของเกม 7 บาปของเราในตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับ นอกจากดัตลอเวนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่ข้อมูลมันหลุดมาแบบนี้ครับทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการตัดสินใจว่าจะเปิดตู้เดดีเอลีตอนนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อวานค่อนข้างมากนะ เพราะตอนแรกเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าดัตลอเวนจะมาเมื่อไหร่ ซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่ามันน่าจะมาในอีกประมาณ 1 เดือนถึง 2 เดือนประมาณนี้ แต่สรุปว่ามันน่าจะมาไวกว่าที่คาดครับ และถ้าคิดจากไทม์ไลน์นะครับ เกม 7 บาทของเราจะครบครึ่งปีน่าจะตอนประมาณต้นเดือน 9 นะครับ หรือว่าวันที่ 1 ถ้าเกิดดูตามปฏิทินนะ เพราะว่าเกม 7 บาปเขาจะ Update ทุกวันอังคารใช่ไหมครับเพราะถ้าลองคิดดูตามไทม์ไลน์นะครับ ตู้เดดีเอลีที่น่าจะอยู่ 2 สัปดาห์เนี่ยก็จะหมดพอดีนะครับ แน่นอนว่าหลังจากตู้เดดีเอลีน่าจะมีตัวคั่นหรือว่าตัวมาดูดเพชรพวกเราอีกทีหนึ่งก่อนที่ดัตลอดเวนจะเข้ามานะทำให้ตอนนี้นะครับหลายๆคนก็สงสัยว่าเราควรจะเปิดหาเดลีเอลิหรือว่าควรจะเปิดหาดัตลอดเวนนะครับก็อันนี้ผมจะมาพูดตามความคิดเห็นของผมแล้วกัน 2 ตัวนี้ครับต้องบอกว่ามันเป็นตัวละครที่เก่งมากนะและคอนเทนต์อย่างที่บอกไว้ครับทำได้หลากหลายก็จริงแต่ว่าเชี่ยวชาญไปคนละด้านนะสำหรับตู้ดัตลอดเวนที่จะเข้ามานะครับถ้าอิงจากเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยตู้นี้มันจะเป็นตู้ Gacha พิเศษครับแน่นอนว่าเหรียญดัตลอดเวนมันก็จะเป็นเหรียญพิเศษครับไม่เหมือนกับเหรียญตัวปกติด้วย รู้สึกว่า rate ของตู้ดัตลอดเวนเนี่ยมันจะอยู่ที่ 4% นะครับซึ่งตู้ทั่วไปจะอยู่เพียงแค่ 3% และที่สำคัญตัวละครในตู้ดัตลอดเวนส่วนมาก มันจะไม่ค่อยมีตัวกากนะจะมีตัวที่ น่าใช้งานค่อนข้างเยอะครับแต่ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าคิดจากไทม์ไลน์ของเซิร์ฟเรานะครับเดลิเอลีแดงมันจะหมดตอนตู้ดัตลอดเวนมาพอดี เพราะฉะนั้นตัวละครที่ใส่มาในตู้ดัตลอดเวนเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนเซิร์ฟญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะเดลิเอลีเนี่ยมันอาจจะยังไม่อยู่ในตู้ดัตลอดเวนก็เป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับ แต่ถ้าพูดถึงความแรงครับบอกเลยว่าดัตลอดเวนมันแรงกว่าเดลิเอลีมากๆนะ เพราะว่าเดลิเอลีเพื่อนๆสามารถหาได้หลายทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Gacha part ที่ 2 นอกจากนั้นตู้พิเศษต่างๆ โอกาสที่มีเดลิเอลีอยู่ในตู้ก็ค่อนข้างสูงเช่นกัน แต่จะไม่เหมือนกับดัตลอดเวนนะ เพราะว่ามันจะเป็นตู้พิเศษเลย คือถ้าของเซิร์ฟแม่ Japan เนี่ยมันจะมาแค่ตู้ดัตลอตเวนะครับแล้วก็อีกทีนึงก็ตอนเป็นอลิซาเบธนางฟ้าเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูจากความ rare แล้วนะครับเอาจริงเราควรจะไปเปิดตู้ดัตลอตเวนจะดีกว่านะเพราะตอนนี้มันมี confirm ยืนยันออกมาแล้วนะครับและที่สำคัญตัวละครดัตลอตเวนถ้าเพื่อนๆอยากจะให้มีประสิทธิภาพจริงๆนะเพื่อนๆต้องคิดไปถึงเผื่อดาวม่วงนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะเปิดดัตลอตเวนอัพ ulti ให้ได้ประมาณขั้น4นะครับเพื่อที่เราจะปลดดาวม่วงได้ max เราถึงจะใช้ดัตลอตเวนได้มีประสิทธิภาพจริงๆนะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆเปิดได้แค่ตัวเดียวนะครับเราอาจจะใช้ดัตลอตเวนเต็มที่ได้ไม่นานนะเพราะว่าหลังจากที่ระบบดาวม่วงมาเนี่ยบอกเลยครับว่าคนที่อัพดาวม่วงกับไม่อัพเนี่ยมันต่างกันค่อนข้างมากครับและการมาถึงของดัตลอตเวนผมบอกเลยว่าอีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมไว้นะครับนั่นก็คือหินปลด UR ทำเซต UR ของเมลิโอดัสครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าเวลาตัวละครเข้ามาใหม่ตัวละครที่สามารถปลด UR ได้มันก็จะเพิ่มเข้ามาด้วยนะก็ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูคะแนนของดัตลอตเวนกันดีกว่าว่าทางเซิร์ฟ Japan เนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเว็บแรกเราก็มาอยู่ที่เว็บเกมวิดนะครับดัตลอตเวเนี่ยจะอยู่ tier SS นะครับสีแดงเลยจะเห็นได้ว่าเท่ากับเดลิเอลิเลยนะเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะหนักใจแน่นอนว่าจะเปิดตู้ไหนนะครับแต่ถ้าพูดถึงความ rare ความยากที่เพื่อนๆจะสามารถครอบครองได้เนี่ยแน่นอนว่าดัตลอตเวนยากกว่าเดลิเอลิเยอะครับต่อมาเรามาดูทางด้านเว็บ Alterma กันบ้างนะครับสำหรับ Alterma เนี่ยมันมีจัดอันดับตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดตอนนี้นะอันดับ 1-10 ซึ่งเดลิเอลิตอนนี้จะอยู่ที่ 9 นะครับเมลิโอดัสลอตเวนเนี่ยจะอยู่ที่อันดับ 6 นะครับก็ถ้าดูจากอันดับตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะเลือกได้ไม่ยากนะว่าจะเปิดตัวไหนดีแต่ที่บอกนะครับ2ตัวนี้เราเอาไปใช้คอนเทนต์ค่อนข้างต่างกันนะครับส่วนคะแนน tier ของเมลิโอดัสลอตเวนใน Alterma นะครับก็จะอยู่ tier SS เช่นเดียวกันนะครับต่อมาเราก็มาดูคะแนนที่ลึกขึ้นมาหน่อยนะครับของเว็บเกมวิดครับสำหรับเกมวิดเนี่ยคะแนนได้10เต็ม10นะ ดัตลอตเวนจะอยู่ใน tier SS นะครับสามารถเอาไปใช้โหมดความยากระดับสูงได้ A บวกครับ PVP ได้ SS นะครับแล้วก็การฟาร์มเนี่ยได้ S ถึง 3 ตัวเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นตัวเดียวเลยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะตรงนี้ที่มี S 3 ตัวนะครับส่วน Passive เนี่ยจะได้แค่ C เท่านั้นครับเพราะว่า Passive ของดัตลอตเวนเนี่ยจะได้แค่ตัวเขาเองนะวิธีได้ดัตลอตเวนนะครับจะได้เพียงแค่จาก Gacha Festival เท่านั้นนะครับพูดง่ายก็คือเป็น Gacha แบบพิเศษนะแล้วก็สำหรับคอนเทนต์ที่ไปได้ดีของดัตลอตเวนนะครับซึ่งในเซิร์ฟเราเนี่ยก็จะมีเพียงแค่บอส guild ตัวแรกเท่านั้นนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่แนะนำให้ใช้นะต้องบอกว่าดัตลอตเวนสามารถไปได้หลากหลายมากนะครับแต่เว็บนี้เนี่ยเขาแนะนำให้เพื่อนๆใช้เป็นเซตโจมตีผสมกับเซต damage critical ครับซึ่ง option เสริมก็จะเน้นเป็นพลังโจมตีนะครับกับ critical damage นะครับตรงนี้อันไหนก็ได้นะแล้วแต่เราชอบเลยส่วนอีกอันนึงนะครับจะเป็นเว็บ Alterma ครับสำหรับ Alterma ดัตลอตเวนจะได้ 97 เต็ม 100 คะแนนนะครับ คอนเทนต์ที่ไปได้ดีนะครับ PVP จะได้ SS ครับ Boss Guild จะได้ S นะครับแล้วก็การฟาร์มเนี่ยได้ S เช่นกันส่วน Final Boss ที่ดีที่สุดนะครับก็จะเป็น Final Boss Merlin ครับซึ่งของเราผ่านมาแล้วนะสำหรับเซตอุปกรณ์ที่แนะนำของเว็บนี้นะครับจะเป็นเซตแรกจะเป็นเซตโจมตีป้องกันครับโดยออฟที่แนะนำก็จะเป็นออฟโจมตีป้องกันแบบเซตปกติเลยนะเซตทั่วไปส่วนอีกเซตหนึ่งก็จะเป็นเซตโจมตีกับ crit damage เหมือนกันเลยนะ โดยออฟที่เน้นนะครับก็จะเป็นออฟโจมตีกับออฟ Critical Damage ครับ ก็สุดท้ายนะครับก่อนจบคลิปเรามาดูความสามารถของเมลิโอดัสลอสเวนกันดีกว่าว่า skill ของเขามีอะไรทำไมถึงได้คะแนนเยอะขนาดนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอพูดก่อนเลยคือ base stat ครับ ต้องบอกว่าดัสลอสเวนเป็นตัวละครที่ base stat เยอะมากๆนะ ถ้าเพื่อนๆดูจากตรงนี้ครับจะเห็นได้ว่า stat ของเขาสูงถึง 4,460 นะครับ stat เริ่มต้น โดยถ้าเพื่อนๆเทียบกับตัวอื่นนะ stat ดัสลอสเวนโคตรเยอะครับ คือเดดิเอลีเนี่ยยังอยู่ประมาณ 3,850 นะครับ เรียกได้ว่ามากกว่าตัวทั่วๆไป 5-600 CP เลยนะ คือโคตรเยอะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดู stat ที่สำคัญครับสำหรับ stat ที่สำคัญของดัสลอสเวนนะ อย่างแรกเลยคือค่าพลังโจมตีที่สูงครับ ส่วนอย่างที่ 2 ที่โกงนะครับ นั่นก็คือค่าต้านทานครับ หรือว่า resistance แค่ base ของมันนะครับ เริ่มต้นมาก็ 70%แล้วครับสำหรับค่าที่หนักจริงๆของดัสลอสเวนก็คือ Crit Resist ครับดัสลอสเวนเป็นตัวละครที่ติด cri ง่ายมากๆ แต่ข้อดีของมันก็คือตัวละครตัวนี้จะมีค่า Critical Defense ที่สูงครับ อยู่ที่ 60%เลยสำหรับ base นอกจากนั้นยังมีดูดเลือดอีก 10%ด้วยนะ Crit Resist ที่เป็น 0%มันดียังไงนะครับ เพราะว่ามันสามารถมา combo กับ passive ได้ครับ เวลาตัวละครตัวนี้โดน Critical Damage นะครับ skill rank ของการ์ดในมือเรา มันจะอัพแบบ auto นะ เป็นตัวละครที่เราสามารถใช้การ์ดทองได้ง่ายมากๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีตัวอัพ rank การ์ดอย่างเช่นโกเทอร์อยู่ในทีม แค่เพื่อนๆอ่าน passive ก็จะเห็นได้ว่า passive มันก็โคตรโกงแล้วนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดู skill กันบ้างดีกว่าสำหรับท่าแรกนะครับจะเป็นท่าโจมตีใส่ศัตรู1เป้าหมายนะครับ โดยที่ rank 1เนี่ยจะไม่มีเอฟเฟกอะไรนอกจากโจมตี ส่วนที่ rank 2กับ rank 3สามารถเติมเกจให้กับตัวเองได้นะครับที่1 gauge กับ2 gauge skill นี้ก็จะเหมือนกับเอเลนเขียว ป่าเขียว แล้วก็มอนสปีดเลยนะครับ คือเป็นการโจมตีแล้วก็เติมเกจของตัวเองไปในตัวด้วย ต่อมา skill ที่2นะครับท่านี้เนี่ยจะสามารถโจมตีแล้วก็มีผลของการชาร์จอยู่ด้วยครับสำหรับเอฟเฟกชาร์จก็คือจะโจมตีโดยไม่สนค่าพลังป้องกันของศัตรูนะครับที่สำคัญท่านี้เนี่ยโจมตีศัตรูเป็น AOE ครับ โดย damage เริ่มต้นอยู่ที่ 130%และ rank ที่ 2 ก็จะเป็น 195%และ rank ที่ 3 จะเป็น 325%ครับ ถือว่าเป็นท่า damage หมู่ที่ดีมากๆท่าหนึ่งเลยครับท่านี้ และสุดท้ายครับ ultimate นะครับสำหรับ ultimate ของดัสลอสเวนท่านี้เนี่ยมันจะมีความสามารถ Secret Technique อยู่ครับสำหรับ Secret Technique ตอนนี้มันก็จะมี 2 ตัวมั้ง ถ้ารวมดัสลอสเวนนะ ก็จะเป็นท่าธรรมดาของมิคาสะนะครับ ซึ่งจะมีท่า Secret Technique เช่นกัน โดย damage เริ่มต้นของท่านี้จะอยู่ที่ 300%นะครับ และที่สำคัญท่านี้เนี่ยสามารถโจมตีได้เปรียบทุกท่าด้วยครับ คือต้องบอกว่าเป็น ulti ที่โกงมากๆนะท่านี้ โอเค ก็สำหรับคลิปในวันนี้เดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับสำหรับเดลิเอลิกับดัตลอสเวนตัวละครไหนควรเปิดตัวละครไหนไม่ควรเปิด ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะตัดสินใจกันเองได้นะ เพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆก็มีข้อมูลต่างๆ อยู่ในมือแล้วนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับผมขอเตือนเพื่อนๆนิดนึงว่า Gacha มันเป็นอะไรที่มันไม่ได้100%นะ คือมันเป็นการเสี่ยงดวงครับ เพราะฉะนั้นต่อให้เราเปิดมากขนาดไหนเนี่ย ถ้าเกิดดวงซวยจริงๆมันไม่ออกมันก็ไม่ออกนะครับ ตรงนี้ก่อนเปิด Gacha ทุกครั้งผมอยากให้เพื่อนๆทำใจไว้ระดับหนึ่งด้วยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จบไว้เท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับ